สวัสดีจ้า ฉันชื่อนางวังต้นสวรรค์ อยู่บ้านแสนพัน อำเภอธาตุ จังหวัดนครพนม เดี๋ยวนี้ฉันก็อายุ 61 ปี เป็นแฟนของเพิ่นนี่แหละ ได้มาอยู่นำกันนี่ก็ 40 กว่าปีแหละ วันนี้เพิ่นอายุ 60 กว่าปีแล้ว เพิ่นละเกิดโรคเก๊าท์ ไปหาหมอมาหลายหมอเลย ไปหาหมอเภสัชก็มา หาหมอเมืองนครก็มา มาแล้วมากินก็พอทุเลา เพิ่นเป็นมานี่ เป็นมาก็ 10 กว่าปี 15 ปี เป็นมานี่ หายาใส่มาก็กินก็คือเก่า มาเลยก็ป้าแนะนำว่ายาโยกเหิงอันนี้แหละ ว่ามันไข้ขึ้นเป็นโรคเก๊าท์ เขากินก็ดี วันนี้เอามาลองเบิ่ง ซื้อกวดหนึ่ง 3,000 เอามากินลด 3,100 เอามากินลด คือไข้แน่ มากินตีนเพิ่นก็ย่างได้ ตะกี้ย่างบ่ได้ได๋ ตะกี้แหตีนค่ะ มือนี่ก็ทำงานบ่ได้ข้างหนึ่ง ตายข้างหนึ่งแล้วมือก็ดี ทำงานบ่ได้ ก็เลยมากินหมด บ่ทันได้หมดกวดซ้ำ หมดประมาณครึ่งกวด รถตีนน่ะก็ย่างได้ บ่กระเพะกระพะ ตะกี้ประคองไป ตะกี้ค่ะ เดี๋ยวนี้ละดีขึ้นหลายเลย ดีขึ้นมานี่ละ เดี๋ยวสั่งอีกกวดสอง เอามากินเบิ่งอีก เทื่อมันหายขาดหั้นนะ
ครับ
ก็ยาเพิ่นก็ถือว่าดีหลายเติบ ยาเพิ่นเนี่ย เพราะว่ากินแล้วมันตอบกับโรคนี่อยู่บ่ได้เลยตะกี้ค่ะ ได้กินยาแก้ปวด กินได้ 3 เม็ดหนึ่งยาแก้ปวดแล้วไข้ขึ้นหลายเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ ย่างไปก็ได้ ออกกำลังกายก็ได้
ตอนนี้เลิกกินยาแก้ปวดแล้วเนาะ
เลิกกินแล้วยาแก้ปวดนะ บ่ได้กินเดี๋ยวนี้ค่ะ เพราะว่ามันเจ็บก็ทุเลาลง โรคเพิ่นก็ โอ้ย ไข้หลายให้แล้ว ตีนก็บ่อยากเจ็บได้เดี๋ยวนี้ค่ะ ตีนเพิ่นค่ะ
จากเมื่อก่อนบวมเนาะ
บวม บวมใหญ่ บ่เหี่ยว บ่แวบ เดี๋ยวนี้นะมันแวบขึ้น มันแวบขึ้นแล้ว
โอเค ฝาก จ้า 2 นาทีละ
จ้า
ครับ สุดท้าย
สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องนี่ อันเชื่อเด้อพี่น้องเด้อ คือว่าได้กินแล้ว ไทยแสนพันนี่ได้กินยานี่แหละนี่ กวดละ 3,000 นี่ก็บ่ได้ติ คะแนนมันดี มั่นใจขึ้นหลายนำยาตัวนี้จ้า
โอเค
ขอฝากพี่น้องเด้อ มาซื้อกินนำกันนี่
โอเค เอา ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณครับ จ้า